อ้าว โอ้โห อ่าเอ้ย เรียกว่ากินเงียบๆ
ได้นะบอยลง
นี่นะครับดูนะครับเขาตีอย่างนี้ครับ
อะไรติดอะไรข้างล่างนะบอย
กระเถาไต่ ไต่ติดกระเถา อุ้ยตัวเล็ก <laughs> เหี้ยเอ้ย มีสองป่ะวะ
มันกระเท่าเล็ก
เฮ้ยกระเถาเหรอ ตักเลยก็ได้ไต่เหมือนเหมือนจะหลุดว่ะ อือหือ แรงดีนะ
แรงดีจังอ่ะ
อุ้ยสวยสวยสวย
แกว่งกลับ
เอาเลย ซึบ
บอยดึงกลับ
แต่จะหลุดแล้ว
ต้องตัดห่างอย่างเดียว
เอาเลย ไต่หลุดหลุดหลุดถอนเลย
โอ้ยนะบอยบอยแกว่งเข้านิด โอ้ยไม่มีการหลุด
ไม่หลุดแล้วเนาะ
ไว้ไม่ต้องเดี๋ยวกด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 
มือสั่น มือสั่น
เดี๋ยวเหยื่อเสีย เดี๋ยวเหยื่อเสีย
มือสั่น โอ้ แต่เอาอะไรครีมเนี่ย
กินใหญ่ๆหน่อย กันมัน